นางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีเปิดเผยว่าที่ประชุมคณะรัฐมนตรีวานนี้มีมติเห็นชอบร่างพระราชบัญญัติการประกอบธุรกิจสถานบันเทิงครบวงจร พศ ตามที่สำนักงานคณะกรรมการกฤษฎีกาเสนอ วัตถุประสงค์ในการสร้างการท่องเที่ยวแบบใหม่โดยไม่ต้องพึ่งการท่องเที่ยวตามฤดูกาลหรือการท่องเที่ยวเดิมที่มีอยู่ซึ่งร่างพระราชบัญญัติฉบับนี้ได้ผ่านกระบวนการเปิดรับฟังความคิดเห็นของประชาชนมาแล้วกว่า แปดหมื่น รายและมีผู้เห็นด้วยถึงร้อยละแปดสิบ พร้อมย้ำว่า Entertainment Complex ไม่เท่ากับคาสิโนเพราะ Entertainment Complex มีคาสิโนไม่เกินร้อยละสิบขณะที่ร้อยละเก้าสิบเป็นฮอลล์คอนเสิร์ตขนาดใหญ่ ที่จุคนได้จำนวนมากโดยคาดว่าจำนวนนักท่องเที่ยวจะเพิ่มขึ้นร้อยละห้าถึงสิบต่อปีทำให้มีการจ้างงานในประเทศและเกิดอาชีพใหม่ๆเพิ่มขึ้นทั้งนี้ยินดีรับฟังทุกความเห็นพร้อมชี้แจงทำความเข้าใจเกี่ยวกับพระราชบัญญัติฉบับนี้เพื่อให้ทุกฝ่ายเกิดความเข้าใจและความสบายใจ
ก็อยากจะอธิบายให้เข้าใจนะคะว่า Entertainment Complex นะคะไม่เท่ากับคาสิโนนะคะ Entertainment Complex มีคาสิโนแค่ไม่เกิน สิบเปอร์เซ็นต์ ขณะที่อีก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะก็จะเป็นในเรื่องของฮอลล์คอนเสิร์ตขนาดใหญ่ ห้าหมื่น คนนะคะ Indoor Stadium ซึ่งที่ของไทยเราเนี่ยค่ะก็ไม่เคยรองรับการจัดคอนเสิร์ตใหญ่ระดับนั้นได้นะคะจะมี stadium ขนาดใหญ่สวนน้ำโรงแรมร้านอาหารซึ่งจะสร้างรายได้ถึง สองแสนสามหมื่นแปดพัน ล้านบาทนะคะ
ขณะที่นายจุลพันธ์อมรวิวัฒน์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังกล่าวยืนยันด้วยว่าการพัฒนาสถานบันเทิงครบวงจรเป็นการดึงเม็ดเงินลงทุนขนาดใหญ่จากต่างประเทศและเป็นเม็ดเงินใหม่จากนักลงทุนที่มีประสบการณ์ในการพัฒนาสถานที่ท่องเที่ยวระดับโลกซึ่งจะเป็นการลงทุนเพื่อยกระดับอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวของประเทศไทย
เงินที่จะได้รับในการลงทุนซึ่งต่อจุดเนี่ยไม่ต่ำกว่าหนึ่งแสนล้านบาท หลังจากนั้นจะมีเม็ดเงินจากกิจกรรมทางเศรษฐกิจที่เกิดขึ้น ซึ่งเม็ดเงินทางกิจกรรมทางเศรษฐกิจที่เกิดขึ้นมันเกิดจากหนึ่งก็คือการจ้างงานที่เพิ่มขึ้นไม่ต่ำกว่า หมื่นห้าพัน ถึง สองหมื่น ราย สองก็คือในเรื่องของ จี ดี พี ที่มันจะได้รับผลกระทบทั้งภาคกิจกรรมทางเศรษฐกิจในประเทศประเภทต่างๆ สามคือมันจะเกิด spill over ก็คือไม่ว่าจะเป็นโรงแรมกิจกรรมการท่องเที่ยวหรือว่าพื้นที่โดยรอบ ซึ่งจะเกิดแรงบวกจากการที่มีนักท่องเที่ยวมาเพิ่มมากขึ้น มีคนมาใช้จ่ายมากขึ้น
สำหรับขั้นตอนจากนี้จะส่งให้สภาผู้แทนราษฎรเพื่อบรรจุเข้าสู่ระเบียบวาระการพิจารณาก่อนปิดสมัยประชุมในวันที่ สิบ เมษายนนี้ ชวนันท์มาลีรายงาน